เงินในบัญชีบริษัทเหลืออยู่เท่าไหร่
บริษัทของเรา ใกล้จะล้มละลายแล้วค่ะ
คุณปล่อยให้ผมเซ็นสัญญาฉบับนี้ได้ไง
บอสคะ เอกสารค่ะ
รีบเอาเอกสารนี้ไปแก้มาใหม่ แก้ให้เนียนๆหน่อยนะ จะได้ไม่มีใครจับได้ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลนัน
พี่เสือครับ ตอนนี้พ่อได้รับอุบัติเหตุ เข้าห้อง ไอ ซี ยู ต้องผ่าตัดด่วนครับ ตอนนี้ต้องใช้เงินประมาณสามแสนครับ
ฮะ
ด่วนครับพี่
ใจเย็นนะนัน เรื่องเงิน เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ครับผม ผมรอนะครับพี่
รอโทรศัพท์พี่นะ ฮัลโหลต่อ
ครับผม
พี่ต้องการใช้เงินด่วนอ่ะ พี่รบกวนขอยืมเงินก่อนได้ไหม
เท่าไหร่ครับพี่
สามแสน ต่อ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ็ม เงินที่ค้างพี่ไว้อ่ะ คืนให้พี่ก่อนได้ไหม
มาถึงอ่ะก็ยืมเงินเลยนะ
พอดีว่าพี่ต้องใช้เงินด่วนอ่ะ พ่อพี่เข้าโรงพยาบาล
ผมก็ลำบากเหมือนกัน ไปยืมคนอื่นไป
เอ็ม เอ็ม เชอ เงินในบัญชีบริษัทเหลืออยู่เท่าไหร่
เธอ ตอนนี้เงินในบัญชีบริษัททั้งหมด เหลืออยู่แค่สองหมื่นบาทค่ะ บริษัทของเรา ใกล้จะล้มละลายแล้วค่ะ
งั้น เอาทรัพย์สินมีค่าของบริษัท ไปขายให้หมด
ได้ค่ะ
เออพี่จง เสือมันยังไม่มาเหรอพี่
เอ้ย มันบอกว่ามันออกมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่โทรถามอีกทีนึง ฮัลโหลเสือ
ครับพี่
เอ็งมาถึงไหนแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับพี่
อืม พวกพี่รอนะ ใกล้ถึงแล้ว รอแป๊บนึง
เราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะพี่
เดี๋ยวมา
ขอโทษด้วยนะครับทุกคน
เอาเสือ มามานั่งก่อนนั่งก่อน เออ ตอนเด็กๆเราก็โตมาด้วยกัน เรียนประถมยันมหาลัยเราก็เรียนด้วยกัน นี่มาทำงานเราก็ยังทำงานที่เดียวกันอีกคำว่าพี่น้องของเราเนี่ยตัดกันไม่ขาดจริงๆนะ
ใช่พี่จง ผมยังจำได้ตอนเด็ก เรายังอาบน้ำด้วยกันอยู่เลยพี่
เออ พี่ว่านะถ้าบริษัทของเราไปได้ดี พี่ว่าพี่จะแบ่งหุ้นส่วน ให้พี่น้องเราเท่าๆกัน ครอบครัวของเรา จะได้อยู่สุขสบายไง
ได้พี่ เรื่องเงินอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก แต่มิตรภาพที่เรามีต่อกันเนี่ยสิจะหาอะไรมาเปรียบ
เขาว่าพี่น้องเหมือนแขนขา สามีภรรยาเหมือนเสื้อผ้า ตัดอะไรก็ได้ แต่ตัดความสัมพันธ์ของพี่น้องอ่ะอย่าให้เกิดขึ้นในระหว่างพวกเราเลยนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยคำนี้โดนใจมากเลย
พี่ครับผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ตามไปเลยเสือ ธุระเยอะจริงๆ
ฮัลโหลเชอ
ตอนนี้ อาการพ่อของบอสอะค่ะ อยู่ในขั้นโคม่ามากเลยค่ะ หมอแจ้งว่าต้องรีบผ่าตัดด่วนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้น พ่อของบอส จะอยู่ได้อีกไม่นานนะคะ
เชอ ยังขาดเงินอีกเท่าไหร่
หนึ่งแสนค่ะบอส
ไม่เป็นไร คุณบอกให้หมอผ่าตัดเลยนะ เดี๋ยวผมจะใช้ทุกวิถีทาง หาค่าใช้จ่าย ถ้าเสร็จแล้ว คุณมาหาผมที่ออฟฟิศไซต์งานของพี่จงนะ แล้วอย่าลืมเอาเอกสารสำคัญมาด้วย
ค่ะ บอสคะ เอกสารค่ะ
พี่ขอตัวไปทำธุระก่อนนะ
รีบเอาเอกสารนี้ไปแก้มาใหม่ แก้ให้เนียนๆหน่อยนะ จะได้ไม่มีใครจับได้ ไปสิ
แต่
ทำตามที่ผมสั่ง ไป
ได้ค่ะ
พี่จง
เสือ
สัญญาของบริษัทผมเซ็นไว้แล้วนะครับ ที่บ้านผมมีธุระนิดหน่อย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เสือ ถ้าแกมีอะไรอ่ะ บอกพี่น้องเราได้นะ เราพร้อมช่วยเหลือทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องอะไร เราเป็นพี่น้องกันนะ ไม่มีวันทิ้งกันแน่นอนเสือ
ผมรู้แล้วครับพี่ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ฮัลโหลเชอร์
บอสคะ ตอนนี้หุ้นส่วนทุกคนได้เซ็นสัญญาครบแล้วนะคะ พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้แล้วนะคะ
ดีแล้ว งั้นคุณโอนเงินเข้าโรงพยาบาลที่พ่อผมรักษาได้เลยนะ
ได้ค่ะบอส
คุณปล่อยให้ผมเซ็นสัญญาฉบับนี้ได้ไง ทั้งทั้งที่รู้อยู่ ลงทุนไปก็ขาดทุน คุณรู้ไหม คุณเชอ บริษัทกำลังจะล้มละลาย
บอสคะ คือท่านไม่ได้ตรวจสอบดูรายละเอียดก่อนที่จะเซ็นสัญญาเหรอคะ
ออกไปได้ละ ออกไป
ค่ะ
โหย ครับ เฮ้ย มึงมานี่หน่อยสิ เฮ้ย กูบอกให้มึงมานี่หน่อยไม่ได้ยินเหรอ
ครับพี่ มีอะไรครับ
อาหารเนี้ย ใครเป็นคนทำ
เอ่อ คือเจ้าของร้านครับ
ทำให้หมากินแล้วทำให้คนกิน อาหารอย่างเนี้ย หมามันยังไม่กินเลย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปสั่งมาให้ใหม่
ไม่ต้อง ไปเรียกเจ้าของร้านมา
ได้ครับ
เอาพี่พัด มาได้ไงพี่
ก็แกจะให้ไปเรียกเจ้าของร้านมาไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่แยกกันไปหลายปีก่อน พี่ก็ไม่รู้จะทำอะไร พี่เลยมาเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนี้ไง อืม ว่าแต่แกเถอะ ไม่ติดต่อมาหากันบ้างเลยนะ พี่ได้ข่าวว่าธุรกิจกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนี่
ใหญ่โตอะไรพี่ ทีเนี้ย จะเจ๊งแล้วพี่ เจ๊งจริงๆ บริษัทผมอ่ะ กำลังจะล้มละลายพี่
บอสคะ เรื่องที่บอสให้เชอไปขายบ้าน ตอนนี้มีคนซื้อไปแล้วนะคะ
ดีละ เราจะได้มีเงิน จ่ายพนักงานบริษัทที่ค้างเงินเดือนเขาไว้ ดูว่า มีทรัพย์สินอะไรที่ขายได้อีก ขายให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะ บอสคะ มีคนมาขอพบค่ะ
พี่จง ทุกคน มาได้ไงเนี่ย
ถ้าพี่ยังไม่มาอีก ยังไม่รู้ว่าเองจะโดนโกงอีกเท่าไหร่
พี่พูดอย่างนี้หมายความไง
หลายปีมาเนี่ยแกทำธุรกิจยังไงของแก โดนผู้จัดการฝ่ายการเงินวางกับดัก ให้แกมาตกหลุมพรางโดยตลอดแกไม่รู้บ้างเลยเหรอ วันนี้พี่จงเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
ครับ ไปตรวจสอบบัญชีของไอ้เสือให้หน่อยสิ ทำไมสองปีมาเนี่ย มาถึงได้ทำธุรกิจขาดทุนย่อยยับขนาดนี้
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปตรวจสอบให้
ไปเลย นี่ เอกสารที่พี่จัดเตรียมให้ใหม่ ความจริงแล้วมันไม่ได้ขาดทุนเยอะอย่างที่เห็นหรอก
พี่ ความจริงแล้ว
พอเถอะ พี่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออ เมื่อกี้เห็นไอ้เสือมันคุยข้างนอก รู้สึกว่าที่บ้านมันจะมีปัญหานะ พี่ว่า พี่จะเอาหุ้นส่วนของเราทั้งหมด ยกให้เสือมันไป พวกเองว่าไงมะ
ได้ครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ว่ายังไง พวกผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
ได้ครับพี่ผมไม่มีปัญหาครับ
ดีละ
แกเรียนมาน้อย ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายอย่างพี่ใหญ่เขา อ่ะนี่เช็คเงินสดสามล้านบาท แกเอาไว้อุดรอยรั่วของบริษัทแกนะ แล้ว ถ้าแกตั้งตัวได้เมื่อไหร่ค่อยคืนพี่แล้วกัน
บ้านหลังเนี้ยแกเอาไปเถอะ พี่ไม่ชอบเตียงนอนบ้านแกว่ะ เตียงมันแข็ง ถือซะว่าพี่ให้เป็นของขวัญละกัน
เสือ คำว่าเพื่อนมันอาจจะดูธรรมดาแต่พวกเราอ่ะ มันเกินคำว่าเพื่อนแล้วนะ ปัญหาของแก ก็คือปัญหาของพวกเรา มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง